มองไม่เห็นหรือไงเราก็จะถอยนะฮะ อย่าขับรถแบบคนซื้อใบขับขี่แบบนี้
ใจเย็นๆก่อนสิคะ คุณใหญ่โตมาจากไหนเนี่ยทำตัวก่างเหลือเกิน
จำไว้นะน้อง ฉันเนี่ยประธานบริษัทไลออนเบลอย่ามาเก่งกับฉันนะ
โถ เป็นถึงประธานบริษัทเลยเหรอคะ ถึงว่าทำตัวไม่เห็นหัวคนอื่น
รอนานไหมครับคุณปัด
ไม่นานเลยค่ะ
วันนี้เราไปหาอะไรอร่อยๆทานกันดีกว่า
ได้ค่ะ เมื่อไหร่จะเรียกปัดเฉยๆล่ะคะ เรียกคุณปัดอะไม่ค่อยชินเลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนา เดี๋ยวอีกหน่อยอ่ะใครๆเขาก็เรียกคุณปัด เพราะคุณน่ะเป็นถึงแฟนท่านประธานเลยนะ เรียกบ่อยๆอ่ะจะได้ชินไง
คุณเทพพูดแบบนี้ปัดก็เขินแย่เลยสิคะ
อ่ะ นี่ ผมซื้อน้ำหอมมาฝาก
หู ยี่ห้อนี้ไม่แพงไปหน่อยเหรอคะ
ไม่เป็นไรหรอกสำหรับคุณปัดอ่ะเท่าไหร่ผมก็จ่ายได้
ขอบคุณนะคะ
ไปหาอะไรทานกันดีกว่า เชิญครับ งั้นเดี๋ยวรออาหารสักครู่หนึ่งนะครับ
คุณเท่คะ ถามจริงๆนะคะ คุณเท่ไม่อายเหรอคะที่มีแฟนเป็นสาวโรงงานนะคะ
โธ่คุณปาด ไม่มีใครเขาคิดแบบนั้นหรอก จะไปอายทำไม เรารักกันด้วยใจ แล้วผมเองก็บริสุทธิ์ใจ
เออ ปัดรู้สึกต่ำต้อยอะค่ะ ที่เป็นแค่สาวโรงงาน แต่หวังจะเป็นแฟนท่านประธาน
ปาด คุณเชื่อผมนะ ถ้าคุณเป็นคนดี คุณก็จะได้เจอคนดีๆแบบผม
ก็ปัดเกรงใจอะค่ะ ไปไหนมาไหน คุณก็จ่ายให้ตลอด
ไม่เป็นไรหรอกครับ เงินผมก็เหมือนเงินคุณนั่นแหละ เฮ้ย ขับยังไงวะ มองไม่เห็นหรือไงรถก็จะถอยไงฮะ
ขอโทษนะคะคุณ พอดีฉันมองไม่เห็นรถคุณนะคะ
ขอโทษแล้วมันจะหายไหม นี่ถ้าฉันเบรกไม่ทันแล้วมันจะเป็นยังไง
ฉันขอโทษจริงๆค่ะ คือพอดีว่าฉันไม่คุ้นทางแถวนี้ด้วยก็เลย
หุบปากไปเลยนะ ตาบอดหรือไง ถึงมองไม่เห็นน่ะ
คุณเท่
ใจเย็นๆสิคะ
แล้วคุณจะเอายังไงอะคะ ดิฉันก็ขอโทษคุณไปแล้วไง รถก็ไม่ได้เสียหายอะไรเลยอะ
แน่ใจนะว่าไม่เสียหาย อีกเดียวก็จะชนอยู่แล้วเนี่ย ทำแบบเนี้ยรถผมเสียหาย ใครจะชดใช้อะ รถผมราคาเป็นล้านอะถ้าเบรกไม่ทันขึ้นมาแล้วมันเสียหายทำยังไง
คุณเท่คะ ใจเย็นๆก่อนสิคะ ฉันไม่เคยเห็นคุณโกรธใครขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ
ไม่โกรธได้ไงอะถ้ารถผมเสียหายขึ้นมา ผมต้องเสียเวลาไปเคลมอีก จำไว้นะน้อง อย่าขับรถแบบคนซื้อใบขับขี่แบบนี้
คุณเท่ ไปกันเถอะค่ะ
นี่คุณใหญ่โตมาจากไหนเนี่ย ทำตัวก่างเหลือเกิน
คุณเท่ ไปเถอะค่ะ รถเราก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ
จำไว้นะน้อง ฉันเนี่ย ประธานบริษัทไลออนเบล อย่ามาเก่งกับฉันนะ
โถ เป็นถึงประธานบริษัทเลยเหรอคะ ถึงว่าทำตัวไม่เห็นหัวคนอื่น ทำตัวก่างไปทั่ว
ปากดีนักนะ เดี๋ยวหน้าสวยๆแบบเนี้ยจะเสียโฉมไม่รู้ตัว
นี่ ถ้าเธอเป็นประธาน แล้วฉันอะเป็นใคร
ท่านประธาน
เธอต้องการค่าเสียเวลากับค่าเสียหายทั้งหมดเท่าไหร่ ว่ามา
ท่านประธานครับไหน ไหนท่านบอกว่าจะไปดูงานที่ต่างประเทศเดือนหนึ่งไงครับท่าน
ฉันตั้งใจกลับมาเซอร์ไพรส์วันเกิดลูกฉันไง แต่ไม่คิดเลยนะ ว่าจะเจอเซอร์ไพรส์กว่า ถึงว่า ฉันติดต่อเธอไม่ได้เลยฉันเลยต้องเรียกรถกลับมาเองเนี่ย เอารถมาใช้งานนอกเหนือหน้าที่ แถมยังมีเมลแจ้งเตือนตลอดเวลาว่าเธอใช้บัตรเครดิต ที่แท้ก็เอามาเลี้ยงสาวขับรถรับส่งสาวนี่เอง
นี่มันอะไรกันคุณเท่ รถ บัตรเครดิต
แล้วเนี่ยเป็นเวลารับส่งเด็กๆแล้วเธอมาอยู่ตรงเนี้ย ใครไปรับส่งลูกฉัน
ผมฝากพี่โบ๊ทไปรับแทนนะครับ
เสียแรงที่ฉันไว้ใจเธอให้ดูแลลูกฉัน น้องคะเดี๋ยวส่งพี่ตรงนี้ก็พอค่ะแล้วเดี๋ยวพี่โอนค่ารถไปให้
ได้ค่ะ แล้วกระเป๋าเดินทางล่ะคะ
ไปส่งที่บ้านฉันตาม location ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
เอากุญแจรถฉันมา และตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันไล่เธอออก ไม่ต้องมาเป็นคนขับรถให้ฉันแล้ว และฉันก็จะแจ้งความ ข้อหาที่เธอขโมยบัตรเครดิตไปใช้
คุณหญิงครับ ผมขอโทษครับอย่าแจ้งความเลยนะครับคุณหญิงผมขอโทษครับอย่าแจ้งความเลยนะครับ
ถอยไป
คุณหญิงครับคุณหญิง คุณหญิงครับ
นี่แกหลอกฉันเหรอ ไหนบอกเป็นท่านประธานไง ที่แท้ก็เป็นแค่คนขับรถ หืมอีคนหลอกลวง ไม่น่าโง่โดนหลอกเลย อีจอมปลอม
ปัด ฟังผมก่อน
แกจน ฉันยังไม่เสียใจเท่ากับที่แกหลอกฉันเลยนะ ไอ้สารเลว
ปัด ปัด ปัดฟังผมก่อนปัด ปัด โถ่ย คุณหญิงเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
นี่เท่ คือฉันอะจะไปดูงานที่ต่างประเทศเดือนหนึ่งนะ
เดือนนึงเลยเหรอครับ แล้วระหว่างเนี้ยเดือนนึงผมต้องไปขับรถให้ท่านผู้บริหารท่านอื่นไหมครับ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง ในระหว่างที่ฉันไม่อยู่เนี่ย เธอช่วยขับรถรับส่งลูกๆแทนฉันได้ไหม
อ๋อได้ครับ ผมจะดูแลคุณหนูๆให้เป็นอย่างดีเลยครับท่านประธานไม่ต้องเป็นห่วง
อืม ขอบใจนะ ยังไงก็ฝากดูเด็กๆด้วยแล้วกัน
ครับ เฮ้ย บัตรท่านประธาน หวานหมู